สวัสดีครับ ทีเด็ดฟุตบอลวิเคราะห์บอลวันนี้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 3 เตะเวลา 23:30 น.ระหว่างบอร์นมัธพบอาร์เซนอล เจ้าบ้านบอร์นมัธทีมอันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรกทำผลงานได้ไม่เลวเลย สามารถหาชัยชนะได้ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล ชนะแอสตันวิลล่าในบ้านไป 2-0 มาพลาดท่านัดที่ 2 เพราะต้องยกพลไปเยือนทีมแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเละเทะ 4-0 ส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลต้องบอกว่าฟอร์มแรงมากๆสำหรับไอ้ปืนใหญ่ ชนะมา 2 นัดติดด้วยฟอร์มการเล่นที่บอกว่าสุดยอดมากๆ บุกไปชนะคริสตัลพาเลซได้ 2-0 ก่อนเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ 4-2 สถิติพบกันของ ทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุด นับเฉพาะพรีเมียร์ลีก เป็นทางฝั่งทีมเยือนชนะ 4 เสมอ 1 ข่มกันมาก ยิ่งดูฟอร์มตอนนี้ต้องยกให้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้า ยิ่งเปิดราคามาแบบนี้ ยิงลูกเดียวก็รับทรัพย์กันแล้ว ทีเด็ดฟุตบอลฟันธงวันนี้อาร์เซนอลชนะ 2-0